สวัสดีครับ ผมต้นจากร้านมีลาดออดิโอนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานสำหรับ Range Rover รุ่น VOGUE นะครับ ตัวใหญ่สุดของ Land Rover นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีละฟังก์ชันนะครับ VOGUE นะครับ ตัวใหญ่สุดรถนี้เห็นที่ดูไบมอเตอร์โชว์เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันทีละฟังก์ชันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้กดเข้าไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ ของตัวรถก่อนนะครับ เพื่อที่ต้องการเสียงมา สักพักผมจะกดสวิตช์แช่ไว้นะครับรอสักครู่ครั้งที่หนึ่งจะเป็น จี พี เอส ครับ ของเราใช้ง่ายครับ เป็นภาษาไทยนะครับ มีลาดเช่นค้นหาสถานที่แบบกำหนดเองนะครับ ในเมือง อ่ากรุงเทพมหานคร ค้นหาจากชื่อนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ มอมาเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ โอเค เจอแล้วครับ มีลาดออดิโอแล้วก็สามารถนำทางได้เลยครับ อันนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า เราจะข้ามไปครับสำหรับ จี พี เอส ต่อไปกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ
แล้วนะคะว่า
ภาพจะตัดมาที่ดิจิตอลทีวีครับ
คุณวรวีแล้วก็สมาคมเนี่ยตัดสินใจที่จะสร้าง
อันนี้เราใช้ของ Season by Luxley นะครับความเร็วค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลีก ฟุตบอลหญิงขึ้นภายใต้พี พี แอล ซึ่งก็ถ้าเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงเนี่ยแป้งก็ว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการที่จะมีพัฒนาการฟุตบอลหญิง
ท่านสามารถเปลี่ยนช่อง โดยใช้รีโมทนะครับ ที่เราแถมมาให้ตัวเล็กๆนะครับ
ก็คือลีกอาชีพนั่นเอง
ใช่ค่ะ
สำหรับฟุตบอลหญิงนะฮะถ้าจะเริ่มต้นก็น่าติดตามจากนี้เป็นต้นไป
โอเค และอันสุดท้ายจะเป็น Mirror Link นะครับ
หกปีที่ผ่านมาวันก่อนคุณแป้งบอก
การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกดอีกครั้งนะครับ
ความทีมระดมเงินอะไรต่างๆหมดไปเป็นร้อยล้าน
ขณะนี้เราอยู่ใน Samsung นะครับ เปิดมาเรียบร้อยครับ ภาพของโทรศัพท์ก็จะเข้าไปนะครับ ท่านสามารถเล่นได้หมดครับ YouTube Facebook Line เกม เรียบร้อยครับ ภาพและเสียงเข้าไปแล้วครับ ถือว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยครับสำหรับตัวใหญ่รุ่นนี้ครับ รุ่น VOGUE กดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับไปที่ระบบเดิมนะครับขอบคุณที่รับชมครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ผมต้นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า ขอบคุณมากครับ ต้นจากร้านมีหลาออดิโอ สวัสดีครับ